โอเคเราวันนี้เรามาเช็คในส่วนของตัว iPad Air 5 ตัวนี้เป็นโมเดล 2589 นะ2589 อาการก็คือลูกค้าแจ้งว่าเปิดไม่ติดแน่เสียบชาร์จแล้ว ระบบชาร์จสวิงนะครับขึ้นตกขึ้นตก 0.01 แล้วก็ร่วง 0.01 แล้วก็ร่วงนะวัตต์นะครับวิ่งอยู่แค่ 3 วัตต์เองกำลังวัตต์ถ้าชาร์จได้จะต้องมี 5 ถึง 10 วัตต์ขึ้นไปโอเคนะครับเราได้มาขึ้นเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเตาร้อนนะครับเดี๋ยวเราก็แกะดูด้านในกันสักหน่อยว่าอะไรที่มันทำให้เครื่องเสียไปมาดูกัน โอเคหลังจากที่ได้เราแกะซีลจอออกแล้วนะหน้าตาแบตเตอรี่เป็นแบบนี้นะลำโพงก็จะมีอยู่แค่2ตัวนะครับตัวชุดบนกับชุดล่างนะครับชุด control นะมีชุดซิมอยู่ตัวนี้มี cellular Wi-Fi นะครับมีชุดซิมอยู่ด้านในโอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องปลดในส่วนของตัวจอ จอก็จะมีตัวยึดในส่วนของ Data จอกับ Touch Screen นี่ ตัวนี้นะครับเป็นแพรชุดเคเบิลของ Data จอนั่นเองอันนี้คือ Touch Screen Touch Screen กับชุดปากกานะครับปลดออกก่อน ชุดบนก็เป็นชุด touch เหมือนกันแกะก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็นอยู่แล้วเพราะเขาอยู่ข้างในแพรเขาจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งก็คือทางขวาซ้ายตัวเครื่องก็จะมีปุ่มสวิตช์ก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ตอนแกะเนี่ยบอร์ดเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องอยู่แล้วในมุมขวาก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่โอเคประมาณนี้นะเราได้จอแล้วก็แบะจอออกมาแล้วก็เลาะกาวออกเลย จะเป็นกาวค่อนข้างเหนียวนิดนึงโอเคนะแล้วก็ดึง เรียบร้อยแล้วก็ปลดแบตเตอรี่ แล้วก็หยอดน้ำยาเพื่อยกรอยบอร์ดนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดการเอฟเฟกต์หรือช็อต ต้องรูดกาวออกนะครับให้บอร์ดลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่ประมาณนี้ซึ่งขั้วก็จะลอยแบบนี้แล้วเราก็ใช้พลาสติกนะครับตัดการช็อตนะในกรณีเราจะเปลี่ยนจอเราจะเปลี่ยนแบตจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องเสียบคาไว้นะแล้วก็ชักตัวรองออกนี่ก็จะอยู่ feel ประมาณนี้เขาจะค้ำไว้ไฟก็จะไม่เดินอยู่บนเมนบอร์ดนะครับไฟบนบอร์ดนี้จะไม่วิ่งเลยไม่มีไฟอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราตัดวงจรในส่วนของแบตเตอรี่ออกไปแล้วโอเคไปเดี๋ยวเราไปวัดกันว่าไฟออกหรือเปล่าทำไมถึง on ไม่ได้ชาร์จสวิงตกชาร์จสวิงตกโอเคมาเดี๋ยวเรามาไล่วัดชุดในส่วนของ power ก่อนนะชุด power ไม่มีอะไรนะครับ ปีดนี่ก็คือกาวเหมือนช็อตกันแบบนี้นะครับนี่ยังชุดไฟยังมีค่าอยู่นะ 0.2 ค่าโอห์มค่าไดโอดโอเคขึ้นปกตินะอันนี้ปีดจริงแต่ต่ำนะปีดจริงแต่ต่ำอันนี้ค่านี้ปกติอยู่แล้ววัดในส่วนของชุดบนกันสักหน่อยชุดนี้มีอะไรมีปัญหาหรือเปล่าในส่วนของแนนนี่คือกราวมีค่า 0.4 โอเคชุดไฟแนนไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ชุดนี้เป็นชุด VCC main นะครับนี่ช็อตเลยนู่นโอเคจุดจากที่เราเจอเมื่อกี้เป็นลาย VCC main นะครับชุดนี้โหลดต่ำอยู่นี่ไงค่าโอห์มก็มีนะครับตัวทางซ้ายคือค่าโอห์ม มีขวา ตัวนี้เป็นค่าไดโอดต่ำมากไปโอเคเดี๋ยวเราไปหากันว่าตัวเสียอยู่ที่ไหน โอเคเรียบร้อยเราได้ผู้ต้องหาแล้ววัดและค่ามาอ่ะโอเคสลับไปดูที่ปรินเตอร์ <laughs> สลับไปดูที่มิเตอร์ เป็นไงค่าขึ้นแล้วโอเคอันนี้ถือว่าปกตินะครับ 0.179 ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าว่า on ขึ้นมาแล้วยังข้อมูลยังอยู่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราประกบจอกลับเข้าไปเพื่อ test อุปกรณ์ภายในของตัวเครื่องกัน มาดูซิระบบชาร์จเป็นยังไง ก่อนหน้านี้ชาร์จอยู่ก็ประมาณ 1-2 วัตต์ 3 วัตต์นะไม่เกินจากนี้โอเคเป็นอันที่เรียบร้อยโลโก้แบตเตอรี่มาแล้วโอเคเดี๋ยวก็ปล่อยชาร์จไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็ขึ้นไป10กว่าวัตต์แล้วโอเคเดี๋ยวเรามารอดูพร้อมกันว่าข้อมูลยังอยู่หรือเปล่า โอเคนะครับเมื่อกี้เราได้เห็นแล้ว ข้อมูลลูกค้าอยู่เหมือนเดิมโอ้ยนี่แหละสำคัญที่สุดคือตรงนี้ลูกค้าซีเรียสเรื่องข้อมูลมากเลยก็มาแล้ว 1% รอไปเรื่อยๆให้เขาชาร์จเต็มก่อนนะแล้วก็ส่งงานได้โอเคนะครับท่านใดที่ติดปัญหาตัว iPad รุ่นใดก็แล้วแต่เราแก้ไขท่านได้ฝาก BBmac Service ไว้ด้วยหรือ BBmac นั่นเองลาไปก่อนคลิปนี้สำหรับเจ้าตัว iPad Air 5 นะครับเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าอาการ Air 5 เปิดไม่ติดลาไปก่อนสวัสดีครับ